ตาเราแล้วสินะ นั่นแหละครับชะตากรรมของชาวบอร์ดเกม ดีไม่ดีไม่ได้อยู่ที่อะไรเลย อยู่ที่ลูกเต๋า เนี่ยแหละครับเหตุผลหนึ่งที่ ผมอยากจะเข้ามาสู่วงการบอร์ดเกมนะครับ ผมได้ลองเล่นเกม Zombicide ครั้งแรกนะครับ แล้วก็เป็นเกมแรกๆเลยที่ผมลองเริ่มเล่น และลองเข้ามาเล่นดู เกมมันสนุกมากครับ แต่ มันมี feeling บางอย่าง ที่ทำให้เกมขาดอรรถรสไป นั่นก็คือการทอยลูกเต๋านั่นเอง ปกติเนี่ยเราจะทอยลูกเต๋าแบบนี้ แล้วเราก็ทอยลงกับพื้น แบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็โอเคแล้วนะ แต่บางที ทอยไปแล้ว เฮ้ยมัน ไม่ใช่อ่ะออกแต้มออกมามันไม่ได้ มันไม่ได้เลย ทำยังไงอ่ะ แต้มห่วยหรือว่าที่ทอยมันห่วยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอะไรแบบเนี้ย ค้นหาแล้วค้นหาอีกก็ ไม่สะดุดตาจนกระทั่งไปเจอเจ้าตัวนี้ เจ้าตัว Tower Dice Tower นะครับ เป็นของค่าย เกม Genic นะครับ แต่ผมจะขึ้นชื่อขึ้นรูปแล้วก็ QR Code อะไรแบบเนี้ยลองไปดูวิธีการต่อแล้วก็ศึกษากันดูนะครับ เป็น อุปกรณ์ที่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยอ่ะ คือเราก็ต้องเล่นกับมันแล้วนะ เพราะว่าตอนที่แกะออกมาเนี่ยนะ มันก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะ แกะออกมา มันก็จะเป็นพลาสติกใสเลย แล้วก็จะมีรอยเหมือนถูก เครื่องคัดไดคัดมา มันก็จะคัดมาเป็นรอยต่างๆ ทีนี้ปัญหาเว้ย เราจะแกะ แม่งแกะยังไงวะ แกะยากชนิดที่ว่า ต้องเรียกเฮียครับ แกะอย่างเฮียเลย คือ มันแกะแบบยากเฮียเลยดีกว่า โอ้โห จะแกะทีก็แบบมึงจะหักไหมเนี่ย แม้แต่ขนาด ในแผงนะครับ เขาก็ยังให้สำรองมาอย่างละ1อัน คือตัวขากับตัวใบหมุนน่ะ แค่นั้น แล้วก็ตัวกิฟล็อก ไม่กี่ตัวนะครับ คือพูดง่ายๆว่าแม่งมีโอกาสหักอะ อันละเป็นพัน อันละ800-900อะไรเงี้ย คิดดูว่า เชื่อไหม ผมอะใช้เวลาต่อตั้งแต่4ทุ่ม
Few moments later.
ไปเสร็จอีกทีนึง ตี 2เนี่ย <laughs> พูดไม่อายครับ คือต้องพูดว่าเฮียคิดอะไรมาให้มัน ทำอะไรให้มันง่ายๆเลยไหมคือคนที่มาเล่นบอร์ดเกมเนี่ยไม่จำเป็นต้องมานั่งเสียเวลามึงก็ทำให้มันประกอบง่ายๆหน่อยไม่ได้หรือแม่งจะต้องแบบโอ้โหสอดไส้นู่นสอดไส้นี่แต่ เมื่อเราประกอบไปแล้วนะครับ ก็ ปรากฏว่าโอเคเราก็ชื่นชอบในสิ่งที่เราทำสำเร็จแต่ก่อนที่จะทำสำเร็จเนี่ย ผมต่อเสร็จแล้ว ปรากฏว่าต่อผิดต้องมานั่งรื้อทำใหม่ 2-3 รอบจนตอนเนี้ย จะให้ต่ออีกนะไวเลยปั๊บปั๊บปั๊บต่อเสร็จเลยไม่ได้โม้นะผมไม่ใช่สมรัก <laughs> เอาเป็นว่าโอเค feeling ในการทอยลูกเต๋าเนี่ยแม่ง work มาก คือ ทอยเนี่ย ทอยลงไปอ่ะ มันไม่มีติดเลยนะเว้ย แต่เสียงเนี่ยมันอาจจะไม่เพราะเท่าไม้อะไรเงี้ยแต่คือ ไง มันก็มี feeling แต่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับเคลื่อนย้ายนะมันเหมาะสำหรับอยู่กับที่เท่านั้น โอเคถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปดูใน Lazada ดูใน Shopee ก็ได้ผมไม่ได้เป็นร้านขายนะครับ อยากได้ก็ลองไปหาดูแต่สิ่งที่ผมบอกไปสิ่งที่ ผมพูดไปเนี่ย ผมบอกเลยว่า คุณจะต้องมี สิ่งที่ชาวบอร์ดเกมจะต้องมีแน่นอนโอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับช่วงมือใหม่หัดเล่นบอร์ดเกม